โอ้ย คันแท้ก็จะมาหกแท้น้อเนาะ เบิ่งแหน่ หกคักหกแหน่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิถางไหว ถางบ่ไหวแล้ว คักปานนี้ โธ่ มีแต่หญ้า แต่ละคันมีแต่หญ้า มีแต่หญ้า ไปจั่งใด หญ้าวางนี่ แต่พอรถบ่นอ เอาจะมาไกล เป็นกิโล เอ๊ะ แบกก็ได้ แบกเป็นกิโลมันสิจั่งใด มันคือคักแท้ เอาเบิ่ง เบิ่ง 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 หญ้า คันสิแบกไปให้งัวถามมันคือไกลแท้ แบกไกล โอ้ย แบกไกล แบกหลวงโพด อันนี้ก็หญ้า อันนี้บ่มีน้ำ ว่าจะสิเฮ็ดจั่งใดดอกเว้ยเนาะ ก็ได้ บ่มีน้ำ ก็บ่มีน้ำ เบิ่ง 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 ก็บ่มีน้ำแล้วก็มีแต่หญ้า สิว่าจั่งใดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หม่องเว้าแล้ว โอ้ ทางนี้จะมาเปลี่ยนมางามแท้ เจ้าของนี่ก็ โอ้ คักหกนี่ สิมีหมด สร้างหมดเสีย แค่จะมาหก เอา จุดตัวดอกเหรียญ ไปยะละ ไปยะละ แก่แล้ว อยู่ นี่ก็ว่าแม่นคักอยู่ แต่ละหม่องแต่ละบ่อน คักคักคัก ฝนก็บ่ตกมา เอ้ย มีแต่แหล่แต่ครึ้มซื่อๆ อันใดมันสิตก ถ้าน้ำมันถาบ มันไปตกอยู่ไส มันไปท่วมอยู่ไส โอ้ย โพดโพ เบิ่งทางว่านี่ เนี่ย อยู่ไฮ่นาก็หญ้า โอ้ย เฮ็ดไปจั่งใดเนาะ เนาะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปจั่งใด พี่น้องเอ้ย คัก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  เอา หมดละ โอ้ หม่องนี้มีน้ำ เอาจอของผู้ใดเนาะนี่ โอ้ นี่ของเพิ่น ของพ่อใหญ่งา มีน้ำมาเจาะ เออ มีน้ำมาเจาะหม่องนี้ ต่อไปบ่มีหยัง แห้งใส่กันไปหมด โอ้ย ฝนเอ้ย อย่ามาเฮ็ดกันคักแท้เนาะ คือบ่ตกมาให้ดีอกดีใจแน่เนาะ ตกมาเพราะมันซุ่มแน่เปียง ไปครึ้มอยู่เฮ็ดหยัง ครึ้มอยู่ซื่อๆ ครึ้มบ่ตก สิเป็นจั่งใด เออ พี่น้องเอ้ย มีหม่องสิเว้า โอ้ ลม เอ้า ทางนั้นเพิ่นก็ถางกันเที่ยงกันพู้นอยู่ไกลๆ เอา ต่างคนต่างถาง ต่างคนต่างเฮ็ด เอา เฮ็ดไปเฮ็ดหา มา หม่องนี้หญ้าบ่หลาย แต่ว่ามีข้าวน้อย ของพ่อใหญ่งา ยับลงไปพุ่นก็ธรรมดา เบิดอยู่ อันนี้นะ แล้วมาขาดน้ำไปโดนเดี๋ยวนี้แม่ เป็นเดือนแล้วขาดน้ำ ฝนบ่ตกเป็นเดือนแล้ว จั่งใด โอ้ย ลม หญ้าก็โพดโพอยู่ดอกเว้ย คักอยู่ จ้า